ดูถูกเมียคิม สาเหตุโสมแดงตัดสัมพันธ์โซล นายอเล็กซานดรา แมสเซโกรา เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำกรุงเปียงยางของเกาหลีเหนือ ได้เผยต่อสำนักข่าวทาสของรัสเซียว่า เหตุที่รัฐบาลโสมแดงมีท่าทีอันแข็งกร้าวถึงขั้นสะบั้นความสัมพันธ์กับเกาหลีใต้นั้น แท้จริงแล้วเป็นเพราะเนื้อหาที่อยู่ในใบปลิวที่ถูกส่งจากบรรดากลุ่มแปรพักตร์ในเกาหลีใต้ ซึ่งมีถ้อยคำและภาพยั่วยุดูถูกนางลีซอนจู ภรรยาของนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ ทูตของรัสเซียซึ่งเป็นชาติพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับเกาหลีเหนือมาตั้งแต่ยุคโซเวียตอ้างว่า รูปภาพที่ปรากฏบนใบปลิวที่ถูกส่งมานั้น มีภาพตัดต่ออันต่ำตม ซึ่งเป็นการดูถูกต่อสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของเกาหลีเหนืออย่างมาก จากช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเกาหลีเหนือมีท่าทีอันแข็งกร้าวนั้น ส่งผลให้หลายฝ่ายต่างจับตามองไปที่น้องสาวคิมโยจอง ผู้ซึ่งออกมาแสดงท่าทีอันแข็งกร้าวหลายครั้ง ว่าเธออาจจะกำลังถูกหมายมั่นปั้นมือให้เป็นผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือคนต่อไป เรื่องดังกล่าวทูตรัสเซียเชื่อว่าไม่มีทางเป็นไปได้ ที่คิมโยจองจะขึ้นมานั่งเก้าอี้ผู้นำสูงสุดต่อจากผู้เป็นพี่ชาย ประเด็นความขัดแย้งระหว่างสองเกาหลีได้ส่งผลให้เกาหลีเหนือนั้นสั่งระเบิดทิ้งสำนักประสานงานสองเกาหลีที่ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมแกซอง รวมถึงเกาหลีเหนือยังระดมกำลังพลลาดตระเวนตามพรมแดนบริเวณเขต DMZ ทั้งยังติดตั้งลำโพงขนาดใหญ่หลายจุด เพื่อกระจายเสียงข้ามไปยังฝั่งเกาหลีใต้ อันเป็นกลยุทธ์สงครามประสาทที่เกาหลีเหนือเคยใช้มาก่อนหน้านี้ เพื่อตอบโต้ต่อท่าทีอันนิ่งเฉยของรัฐบาลโซลที่ไม่จัดการกับกลุ่มแปรพักตร์ซึ่งยังคงเดินหน้าปล่อยบอลลูนก่อกวนต่อเกาหลีเหนือ โดยเกาหลีเหนือก็เตรียมที่จะปล่อยบอลลูนบรรจุใบปลิวนับหลายสิบล้านข้ามไปยังฝั่งเกาหลีใต้ด้วยเช่นกัน งานนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเรื่องนี้เป็นความจริงก็เข้าสุภาษิตที่ว่าผู้หญิงข้าใส่รองเท้าแตะเฮ้ยผู้หญิงข้าใครจะแตะเฮ้ยถูกแล้ว โอเค และนี่ก็เป็น Breaking News ที่นำมาฝากเพื่อนๆในช่วงนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ